สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้ฟังก์ชันของกุญแจรีโมทในรุ่นของรถ BYD ATTO 3 นะครับ ว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ กุญแจรีโมทของเรานะครับ ในรถรุ่น BYD ATTO 3 ของเรานะครับ จะมีให้คุณลูกค้าเลือกทั้งหมด 4 ฟังก์ชันด้วยกันนะครับ ฟังก์ชันแรกคือล็อกรถ ฟังก์ชันที่ 2 คือปลดล็อกรถ ฟังก์ชันที่ 3 คือเปิดฝาท้ายนะครับ ฟังก์ชันที่ 4 คือสตาร์ทรถได้ที่กุญแจรีโมทนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คุณลูกค้าบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ คือมันสามารถเปิดกระจกหรือลดกระจกลงได้ทั้ง 4 บานนะครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสาธิตในการเปิดกระจกด้วยกุญแจรีโมทกันเลยนะครับ วิธีการใช้นะครับ เราสามารถกดปุ่ม Unlock ตรงนี้ค้างไว้ 5 วินาทีนะครับ กระจกทั้ง 4 บานจะถูกลดลงเองอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้มันจะสามารถช่วยระบายความร้อนภายในห้องโดยสารได้ดีนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ลูกค้าคลิปดีๆที่เอกแนะนำในวันนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าตอนต่อไปนะครับ